ตอนนี้นะคะ
จะมาเอาคืนนี่ค่ะ
ดูนะคะ ป้าว่าป้าย่านว่าสั่น ไม่ต้องกลัวนะคะ ยังไงเขาก็ไว้ชีวิตอยู่
กลัวน้องจะแก้แค้น
ย่านลูกศิษย์แก้แค้นได้นี่ วัคซีนป้าบ้านมาอยู่ กำลังนับอยู่ว่าจะฉีดรูขุมขนรูไหน เพราะว่าพยาบาลละเอียดละออมาก นับรูขุมขนฉีดเลย โอ้ยเป็นลมซะนะหัวหน้า <laughs> ย่านหัวหน้าเป็นลมอยู่ถาวัคซีนโดน ขณะนี้ รอวัคซีนล็อต 85 ยังไม่จำหน่ายออกจากห้องยานะคะ
ขอรถนอนให้ชัชยาหน่อย รถนอน
ป้าได้สิเป็นล้มก่อน นี้ผู้ใช้บริการคนของเรานะคะ บุคลากรก็เริ่มลดลงนะคะ ตอนนี้คุณหมอทวีสิน อาจารย์ทวีสินมาควบคุมการฉีดวัคซีนในวันนี้
แค่ทั่วไปไม่เรียนนะเจ้าหน้าที่ก็ได้มาขาย
เปลี่ยนพยาบาลแล้วค่ะ อันนี้เป็นวิดีโอนะคะ มื้อนี้ละศิษย์ทั้งหลายสิล้างปู สอนเขาไว้เยอะเนี่ย เขาเอาคืนแล้วเนี่ย ป้า